ฮัลโหลครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วอย่าเลื่อนผ่านนะอย่าเลื่อนผ่านนะถ้าคุณเลื่อนผ่านคุณจะพลาดนะวันนี้มีเคล็ดลับในการเสริมเบื้องต้นมาให้ด้วยนะฟังให้ดีครับขอตอบคอมเมนต์นี้ก่อนนะครับน้องคนนี้บอกว่าของแฟน676ตรงมากค่ะแล้วมีวิธีแก้ไหมอันดับแรกเลยขอทำนายก่อนใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนของตัวเองนะครับเลขท้ายที่มี67จะเป็น671 761 765นะครับหรือว่า6776ก็แล้วแต่นะถ้ามี67ในพื้นฐานเลข3ตัวท้ายของบัตรประชาชนคุณให้รู้เลยว่าชีวิตคุณเริ่มต้นมาดีเท่าไหร่จะรวยมากเท่าไหร่สุดท้ายก็ต้องแบกรับภาระหนี้สินโดนหักหลังโดนโกงลงทุนไปโดนหลอกได้ง่ายเข้าใจไหมนะครับแล้วก็67คืออะไรครับ76นะครับ67นี้คือชีวิตแตกร้าวครอบครัวมีปัญหารักแต่งงานก็ต้องเลิกอยู่ด้วยกันไม่ได้ชีวิตคู่แบกรับภาระไปไม่ได้ต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่คนเดียวจริงไหมนะครับแล้วก็76คืออะไรครับหามาได้เท่าไหร่ต้องหาเงินให้คนอื่นใช้นี่คือเลข76ครับดังนั้น67คือชีวิตแตกร้าว76คือหนี้สินเมื่อรวมกันแล้วมันก็คือแบกรับภาระปัญหาทุกอย่างเลยต่อให้คุณรวยแค่ไหนครับถ้ามีเลขท้าย3ตัวท้ายนี้นะครับต้องบอกเลยว่า มันก็คือหนี้สินหามาได้เท่าไหร่ก็หมดนะครับวันนี้อย่าเลื่อนผ่านนะวันนี้ขอแก้เบื้องต้นเลยใครที่มีหมายเลขดังต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น6776วิธีเสริมสามารถใช้ได้ทุกตัวเลขเลยนะครับคือเลขมังกรนะครับหาแบงค์ร้อยขึ้นมาแบบนี้ครับแต่ต้องเป็นแบงค์ร้อยที่เป็นพระเจ้าอยู่หัวร9เลข9นะครับอันนี้นะครับเป็นร9นะอันนี้นะครับไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้คือร10นะต้องเป็นร9ครับแต่เป็นแบงค์สีแดงแบบนี้ครับแล้วให้เขียนเลขนะครับเอาปากกาแดงนะเขียนเลข4บวก5คูณ9นะครับเอาใส่ในแบงค์ร้อยนะครับเอาใส่ในแบงค์ร้อยหน้ากับหลังทั้งสองข้างเลยแล้วให้เอาใส่ในกระเป๋าหลังจากนั้นครับไปจุดธูป36ดอก ให้จุดวันเกิดตัวเองลองทำครับ แล้วคุณจะรู้เลยว่าความปังโชคลาภ ฝันต่างๆซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะเผื่อถูกรางวัลใหญ่นะครับก็ต้องบอกกันนะว่านี่คือเคล็ดลับนะใครได้ฟังนะครับคือผมไม่ได้ว่าใครที่ยังไม่พร้อมเปลี่ยนกับผมนะครับก็สามารถเอาเบื้องต้นนี้ไปใช้ก่อนแล้วถ้ามีโชคค่อยมาเปลี่ยนกับผมนะครับก็บอกเลยว่าลองทำดูนะแต่ต้องเป็นแบงค์ร้อยนะครับสีแดงนะสีอื่นไม่ได้ครับแล้วต้องเป็นร9ครับนะครับคือเลข9คือเลขฐานบุญไงเราก็มาเขียนเลข4บวก5คูณ9ตามแบบนี้ครับนะลองทำดูครับนะแล้วก็คุณจะรู้เลยว่าทำมาแล้ว ขอให้โชคดีครับนะครับโอเคนะครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับมีสาระดีๆเพิ่มมาให้ตลอดเวลาครับผม